បាទ กราบสวัสดีแม่เอาบงปูนกรุบกรุบเคนียเนี่ยสกเนี่ยสเรเธอสเรเธอจึงกา สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะให้ทุกท่านนะครับได้ดูเทคนิค วิธีการเก็บ หัวเชื้อจุลินทรีย์จากป่านะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ตัวผมเองนะครับเมื่อสมัยยังเป็น วัยละอ่อนนะครับได้ไปเรียนรู้เทคนิคนี้มาจาก ท่านอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับเชี่ยวชาญทางด้าน จุลินทรีย์โดยเฉพาะเลยนะครับ ท่านเป็นสจวตนะครับ คืออาจารย์เกริกพงษ์พงษ์ไตรธรรมนะฮะ เป็นสจวต เก่านะครับตอนนี้ท่านก็ไม่ได้เป็นแล้วนะฮะผมก็ไปอยู่ทำงานกับท่านแล้วก็ได้เรียนรู้ เทคนิคตัวนี้นะครับเป็นเทคนิคที่ มีความแตกต่างนะครับจากการเก็บจุลินทรีย์ป่า ทั่วๆไปนะครับ การทำหัวเชื้อจุลินทรีย์วิธีการนี้นะครับเหมาะมากสำหรับคนที่ นิยม นะครับ ของดีจากป่านะครับและก็เพื่อเอามา ปรับปรุง ดินของเราที่มันเสื่อมสภาพที่เราอยากจะบำรุงนะครับเพราะว่าการทำการเกษตรนะครับ ถ้าเราเข้าใจลักษณะของดินป่าแล้วเราจะทำการเกษตรได้ง่ายมากเลยนะครับ เราดูในป่านี่นะครับมันอุดมสมบูรณ์มันเจริญเติบโตมันเขียวงามได้ ทั้งๆทที่ไม่มีการใส่ปุ๋ยแต่มันก็เขียวงามได้ เพราะอะไร เพราะว่า มันมีต้นไม้ แล้วก็มีใบไม้หล่นลงมา หล่นลงมาพื้นอย่างนี้นะครับ เนี่ย แล้ว มีจุลินทรีย์ในป่าย่อยสลายใบไม้พวกนี้นะครับ ต้นไม้ก็จะดูดกลับเวียนไปใช้แบบนี้นะครับ มาเทียบกับดินของเรานะครับ ดินของเราแทบไม่มีต้นไม้ไม่มีใบไม้ไม่มีสีวัตถุแล้วนะครับแต่เราสามารถ นะครับทำ ดินของเราให้เป็นดินป่าได้วิธีการคิดง่ายๆ ในป่ามีอะไรเราก็ทำดินของเรา ให้มีลักษณะคล้ายๆกัน เรามีดินนะครับเรามีดินแบบนี้นี่นะครับเหมือนกันในป่า เรามีใบไม้ไหมเรามีพวกเศษซากพืชซากสัตว์ซากขี้สัตว์ป่าเนี่ยเหมือนในในป่าไหมเราก็หามาใส่ได้นะครับนี่พวกใบไม้พวกนี้ เราหามาใส่ได้ ตัวที่สามที่สำคัญเรามีจุลินทรีย์เหมือนในป่าไหมอันนี้คือสำคัญ เราไม่มีนะครับ เพราะว่าเราเผาเราฉีดยาเราใช้สิ่งต่างๆที่ทำลายจุลินทรีย์ไปเยอะแยะฉะนั้น เราจะต้องไปเอาจุลินทรีย์จากในป่ามาไว้ในดินของเรา คิดกันง่ายๆอย่างนี้แหละถ้าใครที่ไม่อยากทำแบบนี้ก็คือไปขุดดินป่ามาไว้ในแปลงเลยนะครับ ไปเอาดินในป่าเนี่ยมาไว้ในแปลงของเราเลยแล้วก็ปลูกพืชได้เลยแต่ถ้าเราไม่ได้ทำแบบนั้น ก็โอเคเราเลียนแบบป่าให้ได้ เรามีดินเรามีพวกเศษใบไม้ที่เราสามารถหามาทบมาทับมาถมในที่เราแล้ว ขาดอยู่อย่างหนึ่งคือจุลินทรีย์ ใครที่มีหัวเชื้อพอดอใครที่มี อี เอ็ม ใครที่มีจุลินทรีย์จาวปลวกใครที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใครที่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรแต่ใครอยากใครไม่มีนะครับ หรือใครมีแล้วอยากจะเพิ่มเติมมาดูนี่ นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเทคนิควิธีการ เก็บจุลินทรีย์จากป่าเพื่อที่จะเอามาใส่ในแปลงของเรานะครับซึ่งวิธีการนี้เนี่ยนะครับ ผมได้ไปเรียนรู้จากท่านอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญที่เคยที่เล่าให้ฟังนี่แหละครับ นี่ วิธีการดูนะครับว่าจุลินทรีย์ในป่า ตรงไหนดีนะครับวิธีการก็ใช้หลักกายภาพง่ายๆเลยนะครับ ให้ดูที่ป่าให้ดูที่ต้นไม้ถ้าป่าตรงนั้นเนี่ยนะครับ แห้งแล้งนะครับ ต้นไม้แคะแกรนนะครับเหลืองอ๋อยนะครับ ก็แสดงว่า ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ในดินตรงนั้น เมื่อไม่มีความอุดมสมบูรณ์ในนั้นจุลินทรีย์ที่อยู่ตรงนั้นก็ไม่ได้ช่วยสร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับ จุลินทรีย์ตรงนั้นก็อยู่แบบอดอดอยากอยากนะครับอยู่แบบ เอ่อไม่ปรูดปราดอ่ะไม่สวิตสวาดไม่แข็งแรงเราก็จะไม่เอานะครับ เราจะไม่ไปเก็บจุลินทรีย์ในพื้นที่ที่มีปัญหา เราจะต้องเลือกป่าที่อุดมสมบูรณ์เท่านั้นนะครับ ป่าที่อุดมสมบูรณ์แสดงว่าดินตรงนั้นดีดินตรงนั้นดีแสดงว่ามีจุลินทรีย์ดีอยู่ตรงนั้นคิดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ บ้านใครมีใกล้ป่าดงดิบก็ดีไปนะครับผมเคยไปที่ ภาคใต้นะครับที่ยะลานะครับที่บันนังสตาเคยไปส่งเครื่องจักรที่นั่น ป่าที่นั่นโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ เข้าไปตรงไหนเนี่ยแหวกดูในดินเนี่ยโอ้โห ดินดีนะครับดินดีมากเหมาะที่จะเก็บจุลินทรีย์มากนะครับแถวเชียงรายก็เยอะที่เชียงรายที่ผมไปอยู่เนี่ยนะครับ เขาเก็บ เราไปเก็บกันที่ เชียงดาวนะครับใกล้ๆกับถ้ำเชียงดาวเลยแล้วก็ สำคัญคือใช้น้ำจากถ้ำเชียงดาวด้วยนะ คือเทคนิคเขาละเอียดมากนะครับเพราะว่า จุลินทรีย์ที่เขาเก็บเนี่ยนะฮะ <coughs> มันเป็นจุลินทรีย์ที่จะไปเลี้ยงเพื่อที่จะ ไปหมักสมุนไพรใช้รักษาโรค เราก็เอาจิกเทคนิคตัวนั้นเลยนะครับมา ประยุกต์กับการเกษตรของเราดูนะครับหลังจากที่ผมดูลักษณะเรียบร้อยแล้วผมก็เข้ามาในป่าแล้วตอนนี้ วันนี้เราเดินเข้าป่าแล้วนะครับ ดู อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับหนึ่ง รำ นะครับ รำอ่อนตัวนี้รำอ่อนทุเรศ <laughs> รำอ่อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับรำอ่อนที่ดีที่สุดไปหามาเลยนะครับไม่ใช่รำปนแกลบนะครับเอารำอ่อนเลยนะครับ รำอ่อนหนึ่งถ้วยลักษณะนี้นะครับ นี่ ประมาณ หนึ่งครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลได้ สอง นี่ครับ อ่ะจะเปิดกัน อุปกรณ์ที่สองที่ต้องมีนะครับหนึ่งนะครับรำรำนี่นะ สอง นี่ อะไรครับ <laughs> เดี๋ยวตักให้ดู นี่ ใกล้ๆเลย นี่คือตัวที่สองที่ต้องมีนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ที่ผมไปเรียนกับท่านผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เขาไม่ใช้น้ำตาลทรายแดง นะครับหลีกเลี่ยงน้ำตาลทรายแดงไม่มีจริงๆถึงใช้ เขาใช้น้ำตาลทรายขาวครับ นี่ แล้วก็ ผ้ามุ้ง ผ้ามุ้งนี่เป็นผ้ามุ้งสีน้ำเงินนะฮะนี่มันจืดจางมันโดนแดดเลียจนนี่ ผ้ามุ้งหรือถ้าไม่มีผ้ามุ้งสีน้ำเงินพวกนี้อีสานเรียกว่าผะแยงนะครับผะแยงอันเดียวกันนั่นแหละผ้ามุ้งผะแยงตัวนี้ หรือผ้ามุ้งที่เรากางนี่ก็ได้ครับเรา เอามา เพาะจุลินทรีย์ก่อนเพาะเสร็จแล้วเราค่อยเอาไปกางนอนต่อ <laughs> ถ้าไม่มีจริงก็ใช้ผ้าได้นะครับแต่ผ้ามุ้งแบบนี้ดีที่สุดนะครับเพราะว่า ไม่อับจนเกินไปมีรูระบายดีนะครับถ่ายเทอากาศได้ดีนะฮะ นี่แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำ นะครับนี่น้ำต้องมีน้ำใช้น้ำคลองน้ำสระน้ำอะไรก็ได้แต่ ที่ผมไปเรียนรู้เนี่ยนะครับเขาใช้น้ำจากถ้ำเชียงดาวเลยนะครับ อาจารย์ใหญ่ท่านให้เหตุผลว่าน้ำในถ้ำเชียงดาวนะเป็นน้ำที่ดี นะครับน้ำที่มีแร่ธาตุแล้วก็น้ำที่มีจุลินทรีย์จากในถ้ำเป็นจุลินทรีย์ดึกดำบรรพ์ ไอ้ยะคือละเอียดนะครับมันไม่ใช่การทำแบบ ซีซัวตาไม่ใช่เป็นการทำแบบไร้หลักการนะครับ มันเป็นการเพาะจุลินทรีย์เพื่อที่จะเอาไป สกัด เอาไปย่อยเอาไปสลาย สมุนไพรเพื่อใช้ในการบริโภคกินนะฮะ นี่ เราก็ไม่นะครับเราไม่ต้องถึงขั้นใช้น้ำนั่นแหละฮะเราใช้น้ำคลองน้ำสระ หรือน้ำดีๆนะครับน้ำบ่อดีๆได้นะครับแต่ไม่ใช้น้ำประปานะครับ อ่ะมา เมื่อเราเลือกป่านะครับ เราเลือกป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ เราคิดว่าอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ หรือถ้าไม่มีป่าจริงๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีป่าแบบนี้เลยนะครับ ให้เราไปเลือกพื้นที่ที่เขาทำเกษตรอินทรีย์มาเป็นสิบปีแล้วนะครับ พื้นที่ที่เขาทำเกษตรอินทรีย์มานานแล้วเนี่ยจะปราศจากจะไร้ซึ่งสารเคมีนะครับ เพราะว่าคนที่ทำเกษตรอินทรีย์เขามีอุดมการณ์เขาจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช่ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเลย เป็นดินที่สะอาดดินที่ปลอดภัยดินที่เป็นธรรมชาติแท้ๆนะครับ ถ้าหาไม่ได้ ผมเข้ามาตรงนี้แล้วผมก็เลือกนะครับ ดูนะครับว่าเออ ได้ตำแหน่งแล้ว นี่ แหวกแล้วนะครับ เนี่ย <coughs> ก่อนอื่นมันมันคลุมด้วยพวกใบไม้พวกนี้ เราแหวกดูนะครับ ดินดีเป็นยังไง เอามือเราควักเลย มันร่วนขนาดนี้นะครับ แล้วก็มันย่อยนะครับ นี่ นี่ไม่ใช่เกิดจากการขุดนะครับ นี่เกิดจากดินตรงนี้จริงๆเลยนะครับ นี่ นี่ ถ้ามันร่วนได้ขนาดนี้นี่แสดงว่าจุลินทรีย์ตรงนี้นี่มันทำให้ดินร่วนนะครับ มันย่อยสลายพวกใบไม้ พวกกิ่งไม้ จนมันโกยอย่างนี้ได้แบบไม่ต้องขุดเลยเนี่ย เนี่ย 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 แสดงว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ โอ้โห มันย่อยกิ่งไม้ย่อยใบไม้ดี แล้วก็มันทำให้ดินร่วนแบบนี้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติจุลินทรีย์ที่เราต้องการ เราต้องการให้แปลงเกษตรของเราเนี่ย มันนุ่มมันร่วนแบบนี้ เราเอามาดมดูนะครับ มันจะหอม <coughs> กลิ่นดินป่าเนี่ยจะหอมเอกลักษณ์เฉพาะตัว ใครที่ดมดูก็จะรู้นะครับ หรือถ้าใครไม่สามารถหาแหล่งอย่างนี้ได้ ไปตรงกอไผ่ใหญ่ๆนะครับ กอไผ่ที่ใหญ่ๆเลยนะครับ ระบบรากออกดีๆเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการทับถมใบไผ่ต่างๆ โอ้โห ดินตรงนั้นนี่มันจะดีมาก บริเวณรากไผ่ถ้าใครเคยดูในสารคดีเนี่ยนะครับ มันจะมีจุลินทรีย์บริเวณรากอ่อนนี่เต็มไปหมดเลย นั่นจุลินทรีย์ที่เราต้องการนะครับ จึงมีการเก็บจุลินทรีย์ในกอไผ่ อย่างที่เราเห็นใน YouTube หลายๆเจ้านะครับ อ่ะ โอเค นะครับ ไม่ฟิก ไม่เจาะจงว่าจะต้องเป็นป่าเท่านั้นนะครับ สวนใครที่เป็นสวนออร์แกนิก สวนอินทรีย์นานๆทำมาหลายปี เราก็ไปเก็บจุลินทรีย์ในนั้นได้นะครับ ในกอไผ่ที่ดีๆนะครับ ก็ไปเก็บได้ ดินกอไผ่จะดีมากนะครับ มา หลังจากที่เราได้พื้นที่ที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วเรามาดูดินที่เราต้องการ หลักการสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งสำคัญมาก แต่ไม่ทำตามก็ได้ แต่ที่ผมไปเรียนรู้มาเนี่ย ทำนะครับ จะเลือกไปเก็บเฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวเท่านั้นนะครับ ก็คือจังหวะนี้แหละครับ จังหวะฝนกำลังจะหมด นะครับ แล้วก็เข้าฤดูหนาว เป็นจังหวะที่ดีที่สุด เพราะว่าหน้าฝนเองเลยเนี่ยนะครับ ดินจะเปียกจะชื้นเกินไป จุลินทรีย์ต่างๆจะบูมสุดๆ บูมแล้วก็ตัวร้ายก็จะเยอะตัวดีก็จะมาก มัน มันเยอะเกินไป แล้วก็ไม่เหมาะที่จะเก็บเพราะว่าฝนตกบ่อยทำให้ พื้นที่ที่เราเก็บเนี่ยทำงานไม่ดีทำงานไม่สะดวกนะครับ ปลายฝนต้นหนาวจังหวะที่ดินยังชื้นๆอยู่บ้างนะครับ แล้วก็กำลังจะแห้ง จุลินทรีย์กำลังจะ สบายๆนะครับ นั่นแหละคือจังหวะที่เหมาะ แต่ ถ้าเรา ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นก็ไม่ต้องรอนะครับ เก็บหน้าฝน เก็บหน้าแล้ง เก็บหน้าหนาว เก็บได้หมด ขอให้ดินตรงนั้นมีความชื้น แล้วก็เป็นดินที่ดีนะครับ อ่ะ วิธีการเลือกป่าบอกแล้วนะครับ เลือกป่าเลือกป่าแบบไหนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีรำนะครับ แล้วก็ น้ำตาล ถ้าไม่มีน้ำตาลทรายขาวก็ใช้น้ำตาลทรายแดงได้นะครับ นี่ ที่ให้ดูนี่คือเป็นเทคนิคขั้นเทพนะครับ ดูอัตราส่วน รำนะครับ รำผมมันทุเรศนะครับ รำใครดีก็ไปหามา รำหนึ่งส่วน ดูนะครับ แล้วก็นี่ ดินป่าดีตรงนี้นะครับ สองส่วน เราใช้รำหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ใช้ดิน อุดมสมบูรณ์ดินที่มีจุลินทรีย์ที่ว่าดีนะ นี่ ถ้ามีกลุ่มเชื้อรามีอะไรมาด้วยยิ่งดีเลยนะครับ แต่จุลินทรีย์จริงๆเนี่ยอย่าเข้าใจว่าจุลินทรีย์ที่ดีจะเป็นราขาวเท่านั้น ราสีอื่นนะครับ แม้กระทั่งราสีดำ ก็เป็นจุลินทรีย์ที่ดีเหมือนกัน แบคทีเรียต่างๆเรามองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ราเรามองเห็นชัดเจน หนึ่งอ่าหนึ่งถ้วยแล้ว ใช้รำหนึ่งนะครับ แล้วก็ ดินป่า สอง นี่ บางคนถามว่าใช้หนึ่งต่อหนึ่งได้ไหม เราต้องการจุลินทรีย์ จากดิน จากดินป่าที่ดีนะครับ เราไม่ได้ต้องการ จุลินทรีย์จากรำ ฉะนั้น เอาดินป่าให้มากกว่ารำนะครับ เมื่อได้มาสองส่วนแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับนี่ เอาให้มันเข้ากันก่อน ในนี้เนี่ยนะครับก็จะมี รำอ่อนนะครับแล้วก็ดินอุดมสมบูรณ์ดินจากป่า ดินจากกอไผ่ก็แล้วแต่ที่ใครจะหามาได้ นะครับแต่ต้องบอกตรงนี้มันแห้งไปหน่อยนะครับที่ผมเลือกตรงนี้ เพราะว่าแถวใกล้บ้านผมเนี่ยถ้าจะให้ชื้นจริงๆต้องเข้าในป่าใหญ่กันนี้ไม่มีเวลาเข้าไป แต่ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับมาดู มาดูนะครับ มันร่วนแบบนี้นะครับแห้งแบบนี้นี่ จุลินทรีย์ที่ไหนก็ไม่ฟื้นมาทำงานนะครับจะต้องใส่ความชื้นเข้าไปนี่เป็นเหตุผลที่ว่าต้องเตรียมน้ำไปด้วย เพราะว่าพื้นที่บางพื้นที่เมื่อเราเอารำแห้งของเราไปคลุกแล้วเนี่ยมันจะแห้งเกินไป จุลินทรีย์ทุกกลุ่มนะครับ ก็จะทำงานไม่ดีถ้าไม่มีความชื้นแต่ถ้ามีมากเกินไปก็ไม่ดีอีกนั่นแหละครับ ดูนะครับ มาดูว่า เราใช้ น้ำตาลเท่าไหร่ ในอัตราส่วนแบบนี้นะครับเนี่ย ถ้วยแบบนี้ถ้วยกากไก่ลักษณะถ้วยใส่แกงเราเนี่ยแหละครับ ก้อนพอคลุกคลุกกันแล้วได้ประมาณกิโลหนึ่งนี่นะฮะ เราใช้น้ำตาลแค่ไหนดูนะครับ เนี่ย นี่คือน้ำตาลที่เราใช้ ตักน้ำตาลมา แบบนี้เลยนะครับ นี่ ใส่แก้ว หนึ่งช้อนแล้วนะครับ นี่ เห็นไหม สองช้อน อันนี้ผมเตรียมมาสามช้อนโต๊ะนะครับ เราใช้น้ำตาลทรายขาว ดูนะครับ สามช้อนโต๊ะนะครับ สามช้อนโต๊ะนะครับ <coughs> กินก่อนจุลินทรีย์จุลินทรีย์นี่ ทำไมเขาถึงใช้น้ำตาลเพราะว่า องค์ประกอบน้ำตาลเนี่ยถ้าย่อยพวก เศษวัสดุต่างๆมันก็ที่สุดมันก็จะกลายเป็นน้ำตาลนั่นแหละนะครับถึงได้สรุปที่น้ำตาลไง เนี่ยแล้วก็ละลายน้ำนะครับ น้ำใส่ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ น้ำ น้ำตาล นะครับ คน คนให้ละลายเลยนะครับเพราะว่าน้ำจะเป็นตัว ช่วยพาให้น้ำตาลของเราเนี่ยไปทั่วถึง ก้อนดิน ป่าที่ผสมกับรำของเรานะครับ นี่ ละลายละลาย ชิมดูสิเฮ้ยไม่ต้องไปแย่งจุลินทรีย์นะครับ สมมุติว่าละลายหมดแล้วนะครับ นี่ ราดลงไปเลยนะครับ นี่ ราดลงไปเลย ราดลงไปแค่นี้นะครับสำหรับดินแห้งแบบนี้นี่ความชื้นไม่พอนะครับผมก็ เอาน้ำ ใส่เข้าไปอีก เอาน้ำ ใส่เข้าไปอีก ให้ได้ความชื้นแบบไหนนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ความชื้นที่เราต้องการคือความชื้นพอหมาดๆนะครับ ถ้าบีบดู ดูนะครับ ถ้าบีบดูแล้ว มีน้ำไหลออกเยิ้มนะครับ ไหลจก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 ลงเลยไม่ได้นะครับต้องบีบแล้วประมาณนี้ครับ บีบแล้วนี่ ให้มีน้ำไหลออกตามง่ามมืออย่างนี้เล็กน้อยนี่กำลังพอดีนะครับดู เนี่ย เนี่ย พอคายดูออกมาให้เป็นก้อน บี้อย่างนี้ก็ร่วนนี่คือความชื้นที่กำลังพอดีเลยนะครับ นี่ เมื่อกี้ผมใส่อยู่ สองถึงสาม แก้วนะครับ นี่ ความชื้นตรงนี้สำคัญนะครับถ้าคุณ ผสมน้ำมากไปความชื้นมากเกินไป กลุ่มจุลินทรีย์บางจำพวกนะครับจะไม่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มเชื้อราทุกแทบทุกชนิดเลย จะไม่เดินใยให้คุณเห็นนะฮะ ฉะนั้นความชื้นคือสิ่งสำคัญดูอีกที กำ แบให้เป็นก้อน เอามือบี้ร่วนแบบนี้ ในนี้มีอะไรอ่ะทวนอีกทีหนึ่งเรามีดินป่าสองส่วนนะครับ มีรำอ่อนหนึ่งส่วน แล้วก็มีน้ำ แล้วก็น้ำตาลสามช้อนโต๊ะนะครับนี่ เราก็จะได้ จุลินทรีย์จากดินป่าได้อาหารของจุลินทรีย์คือรำ รำอ่อนนะครับแล้วก็ น้ำตาล ไม่ใช้กากน้ำตาลนะครับ เราไม่ใช้กากเราใช้ หัวน้ำตาลไง นี่ ถามว่าไม่มีน้ำตาลใช้น้ำผึ้งเนี่ยใช้ได้อะไรที่หวานอะไรที่คิดว่าเป็นอาหารของจุลินทรีย์ก็ใช้ได้ ไม่มี รำละเอียดรำอ่อนใช้อย่างอื่นได้ไหม ใช้ได้ใช้ข้าวสารก็ได้นะครับแต่ข้าวสารเนี่ย ถ้าจะให้ดีเป็นข้าวกล้องนะครับ ข้าวกล้องก็จะมีรำเคลือบผิวอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแป้ง จากข้าวสารด้วยไม่ต้องไปหุงนะครับไม่ต้องไปหุงสุก เอาข้าวสารนะครับ แช่น้ำ ข้าวสารที่เป็นข้าวกล้องแช่น้ำให้มันอิ่มตัวให้มันอมน้ำปั๊บ นะครับฝรั่งเนี่ย มันเอาข้าวสารเนี่ยนะครับแช่น้ำ แล้วก็ไม่แช่ด้วยก็ใส่ถุงน่อง เอาข้าวใส่ถุงน่องแล้วก็ไปฝังไว้ในป่าอย่างนี้แหละครับทิ้งไว้สี่ห้าวัน บางคนนะครับมันทิ้งไว้สามเดือนไปเอาขึ้นมา เราก็ได้หัวเชื้อจุลินทรีย์ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้นะมันประยุกต์ได้แต่นี่คือเทคนิค <coughs> ของปรมาจารย์ด้านจุลินทรีย์ในการ สกัด สมุนไพรนะครับ ทางภาคเหนือ นะครับ ไปอยู่ที่เชียงรายนะฮะริมน้ำกกเลยแต่ว่าเราไปเก็บที่เชียงใหม่ที่เชียงดาว นะครับดูนี่คือส่งเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะครับ ไม่มีรำ เป็นทางออกให้คนก็ใช่สิบ้านคุณบ้านคอยบ่มี ไม่มีรำก็ใช้ข้าวกล้องได้ <laughs> มีไหมข้าวกล้อง หายากอีกไม่มีข้าวกล้องก็ใช้ข้าวสารนั่นแหละนะครับ หรือหุงข้าวแบบดิบๆสุกๆเนี่ยให้มันร่วนอย่าให้มันแฉะ หุงข้าวแบบดิบๆหรืออุ่นลวกน้ำร้อนก็ได้ นะครับ ให้มันร่วนแล้วก็เอาไปหมกไว้ในป่า สามถึงห้า วันไปเอามันขึ้นมา นี่เทคนิคตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่จะก้าวให้ดูนะครับ หลังจากที่เราได้ มาแล้วนะครับได้มาแล้วดู วิธีการต่อไปผ้ามุ้งที่เราหามาได้เนี่ยนะครับอ่ามา ตักมา นี่ใส่ ใส่ นี่อย่าให้ใหญ่จนเกินไปนะครับใหญ่ก็ไม่ดีนะครับ ห่อเป็นกระดูกแม่นาคเลย ดูครับ นี่ ใส่ผ้ามุ้งห่อแบบนี้เลยนะครับห่อทิ้งไว้แบบนี้เอาเชือกมัดหรือพันๆไว้ก็ได้ นะครับ เทคนิคเดิมของแต่ของของคนส่วนใหญ่ก็คือจะเก็บตัวนี้ไปบ้านเลยนะครับบางคนที่เขาทำบางคนที่เขาทำนะแต่ส่วนมากผมไม่ค่อยมีใครเห็นทำเก็บไปไว้ที่บ้าน ก็ได้นะครับ แต่ไม่ดี เทคนิคของปรมาจารย์ที่ไปเรียนมาเนี่ยนะครับเขาไม่เก็บกลับบ้านไปนอนทำเลยนะครับ สามสี่ วันนอนทำเลย ไปเวลาที่ทำก็คือตอนกลางคืนไม่ทำกลางวัน นะครับ ไปประยุกต์ได้นะครับผมเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับคุณจะไปประยุกต์หรือไม่ประยุกต์ก็ได้ เขาจะไม่ทำกลางวันพอตกค่ำ ติดมอแบตใส่หัวเดินเข้าป่ามีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นนะครับไปเรียนรู้กันนะครับ นี่ พอผสมสัดส่วนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วดูนะครับเทคนิควิธีการของ ท่านปรมาจารย์เขาทำกันเขาทำอย่างนี้ เราเอาดินตรงไหนขึ้นมาแล้วก็ไปตรงนั้นแหละนะครับดูนะครับ นี่ ควักเป็นหลุมไว้เลยนะครับเปิดเป็นหลุมไว้ การเก็บก้อนแบบนี้ไปบ้านนะครับลักษณะเหมือนกันทำ อี เอ็ม ball ที่ไปบ่มไว้ในกล่องในอะไรต่างๆที่บ้าน ก็ดีแต่ไม่ดีเท่าแบบนี้นะครับ นี่ดู ปรมาจารย์เขาทำแบบนี้นะครับเมื่อห่อเสร็จปั๊บ เขาคว่ำแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็ เอาดินกลบ ดินอุดมสมบูรณ์ตรงนั้นกลบนะครับ เหตุผลหนึ่งที่ให้ทำปลายฝนต้นหนาวนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าฝนจะได้ไม่รบกวนนะครับ เวลาที่เรากลบแบบนี้นะครับนี่ในนี้มีก้อนหัวเชื้อนะ แล้วมีฝนตกมาใส่เจ๊งนะครับ ถ้าไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่าทำร่มบังให้แต่ถ้าแน่ใจว่าฝนเริ่มหมดแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีฝนตกแน่ปล่อยนะครับ กลบไว้แบบนี้นะครับจะดีกว่าการเก็บกลับบ้านนะครับการเก็บกลับบ้านจะเป็นการย้าย สภาพแวดล้อมจุลินทรีย์จะไม่ชินการเจริญเติบโตจะไม่ดี เหมือนเราย้ายที่นอนเราไปนอนที่อื่นต่อให้ดียังไงมันก็ไม่เหมือนกับนอนที่รกรกสกปรกที่บ้านเรานะครับนอนหลับดีกว่า นอนกรนสบายใจกว่ามีน้ำลายในหมอนบ้าง อย่างนั้นนะครับเราไปนอนที่อื่น มันนอนไม่ค่อยหลับจุลินทรีย์ก็เหมือนกันเวลาที่เราคลุกเรียบร้อยแล้วเอาเราเอากลับบ้านนะครับไปบ่มไว้ที่บ้าน ไม่ใช่ป่าเดิมของมันการเจริญเติบโตด้วยอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปนะครับ ลมต่างๆมีผลหมดจุลินทรีย์จะเจริญเติบโตไม่ดีแต่ ถ้าเราคลุกแบบที่ผมให้ดูเมื่อกี้แล้วเรากลบตรงนั้นเลยนะครับเก็บตรงไหนก็กลบตรงนั้นแหละ นะครับนี่ บ่มไว้ตรงนั้นเลย แบบนี้เนี่ยนะครับ จุลินทรีย์ที่อยู่ในก้อนที่เราให้อาหารไปมันก็จะเจริญเติบโตและ จุลินทรีย์ที่อยู่ข้างๆอยู่รอบนี้นะครับเมื่อมันรู้นะครับว่าเฮ้ยในนี้ มีอาหารเว้ยมีรำมีน้ำตาลอยู่ในนี้มีความชื้นอยู่ในนี้มันจะวิ่งมานะครับมันจะเข้ามานะครับมันจะลุมอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะเข้ามา กินเข้ามาย่อยเข้ามาเจริญเติบโตเข้ามาขยายพันธุ์ในก้อนเราตรงนี้และ ที่สำคัญ การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์นะครับหนึ่ง มีจุลินทรีย์สองมีอาหารสามนะครับมีความชื้น สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออุณหภูมิอุณหภูมิในดินที่บ่มแบบนี้เป็นอุณหภูมิที่เหมาะที่มันคุ้นเคย มันก็จะเจริญเติบโตต่อเนื่องได้อย่างดีนะครับนี่ <coughs> นี่คือเทคนิคระดับ ปรมาจารย์เขาทำกันนะครับ ส่วนพวกเรามือสมัครเล่นกระจิกกระจอก อยากจะลองสนุกทำตามก็ได้อย่าลืมนะครับ เทคนิคตัวนี้เป็นเทคนิคที่เขาเก็บจุลินทรีย์ในป่าเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยง นะครับแล้วก็ เลี้ยงไม่ใช่แค่เลี้ยงแล้วจบนะ เลี้ยงเพื่อที่จะเอาจุลินทรีย์ตัวนั้นนะครับไม่ได้ไปทำปุ๋ย แต่เอาไปทำปุ๋ยก็ได้เขาจะเอาจุลินทรีย์ตัวนั้นจากการเลี้ยงให้บริสุทธิ์แล้วนะครับ เอาไปสกัดสมุนไพรพวกกระชายดำพวกขิง คือของพวกนี้ก็อย่างดีอะนะครับ เพื่อมาเป็นยารักษาโรคสกัดพลูคาวนะครับไปหมักพลูคาวโอ้โหผมกินอร่อยมาก ได้ทำกระบวนการนั้นด้วยเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะลงให้ดู เบ็ดเสร็จนะครับนี่คือขั้นตอนในการ เก็บจุลินทรีย์จากป่าแต่ยังไม่จบนะครับ ผมจะแยก คลิปตัวนี้เป็นคลิปในการเข้าป่าเก็บจุลินทรีย์จากป่า แล้วผมจะนำเสนอวิธีการในการเลี้ยงซึ่ง ตัวนี้สำคัญมาก เขาเก็บแล้ว เขาเอาขึ้นตอนไหนนะครับแล้วเขาไปเลี้ยงยังไงนะครับเพื่อให้ได้จุลินทรีย์ตัวนั้น ไปสกัดสมุนไพร แตกต่างมากนะครับละเมียดมาก ละเมียดมาก ระดับจุลินทรีย์ผู้ดีทำแต่ว่าทำกับดินทำกับป่า ไม่ใช่ทำในห้องแลบ ทำแบบดีแต่ว่าทำในป่า ที่ เราก็ทำตามได้นะครับนี่ดู เขาจะหมักไว้ในนี้นะครับ สามถึงสี่ วันนะครับแล้วก็จะเก็บขึ้น เมื่อสี่ครบ สามสี่ วันแล้วนะครับไม่เกินห้าวันนะครับ สองวันยังไม่ได้นะครับสามวันกำลังดีสี่วันกำลังได้ห้าวันกำลังเหมาะเลยอย่าให้เกินจากนั้นนะครับเขาก็จะเปิดหน้าดินเสร็จปั๊บแล้วเขาเอาก้อนตัวนี้กลับบ้าน ระดับปรมาจารย์เขาทำเขาไม่เก็บกลางวันเขา เพาะเขา ผสมจุลินทรีย์เขาบ่มเขาก็ทำตอนกลางคืนพอเก็บก็เช่นกัน เก็บตอนเย็น เดินทางกันตอนเย็นเลยนะครับเก็บเสร็จเดินทางกลับบ้านเลยกลับ กลับบ้านสวนเลยนะครับบ้านบ้านนั้นเรียกบ้านสวนยั่งยืนนะฮะ ละเมียดไหม ก็โอเคนะครับผมว่ามีรายละเอียด มากกว่าทั่วไป นะครับนี่ นี่คือ part แรกนะครับในการเก็บจุลินทรีย์จากป่าโปรดติดตาม part ต่อไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะ แสดงและลงวิธีการเลี้ยง แบบผู้ดีเลี้ยงนะครับว่าเขาเลี้ยงอย่างไรและเราเอามาใช้ประโยชน์ด้านการเกษตรได้ไหมนะครับซึ่งได้นะครับ บาทยาวเกินไปแล้วนะครับแต่ว่า ความรู้ตัวนี้นะครับไม่น่ามาบอกเนาะเดี๋ยวก็รู้กันหมดอีก บาทกราบสวัสดีเมลบางปูนกรุบกรุบคะเนี่ยอย่าลืมนะ ไม่บอกใครแล้วนะลงใน YouTube นี่แหละ สวัสดีครับ